สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ อยู่กับผมหินตัวเน้นฟุตบอลสำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมเหมือนเคย คู่แรกเนี่ยไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง และเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนัดที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ ทำได้เพียงแค่เสมอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดไปสักหน่อย ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับนัดที่แล้วเจอกับคาราบักในรายการยูโรปาลีกเอาชนะทางฝั่งของคาราบักไปได้ถึง สามประตูต่อศูนย์ผลงานถือว่าทำออกมาได้ดีเลยมาดูในเรื่องสภาพความพร้อมกันบ้างนะครับทางฝั่งของแมนยูเนี่ยตัวเจ็บก็ยังคงเป็นตัวเก่าๆนะครับอย่างเลนี่โยโรนะครับลุคชอและก็มาลาเซียนะครับแล้วก็ลินเดเลิฟเนาะวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเกมลุกก็จะมีเป็นทางฝั่งของแรดฟอร์ดบูโน่แล้วก็กานาโชนะครับหน้าเป้าเนี่ยก็จะใช้เป็นทางฝั่งของเซิร์กซีในการล่าตะข่ายในวันนี้ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บก็มีอยู่สองรายนะครับเป็นทางฝั่งของริชาริสันนะครับและก็วิลสันเนาะวันนี้พวกเขาจะมาในระบบทีม สี่ สาม สาม นะครับสามประสานแดนหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของซอนฮงมินนะครับแล้วก็โซลันเก้อีกรายเนี่ยก็จะใช้เป็นทางฝั่งของจอห์นสันนะครับในการล่าตะข่ายในวันนี้ เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองรูปเกมค่อนข้างขาดจินตนาการไปสักหน่อยส่วนทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยเกมที่พวกเขาออกมาเล่นนอกบ้านนะครับก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันวันนี้ถ้าให้เลือกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายชนะเนี่ยมองว่าแมนยูมีโอกาสมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แมนยูได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองไปกันที่กันโซซีเรียอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีพบกับเอซีมอนซานาโปลีเองพวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนทางฝั่งของมอนซาเองอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางและเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลยทางฝั่งของนาโปลีเองเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยสะดุดเสมอแค่นัดเดียวนะครับนัดที่เสมอกับยูเวนตุสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่เหลือเป็นการเก็บชัยชนะได้หมดเลย ส่วนทางฝั่งของมอนซาเองเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นการชนะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็แพ้สองครั้งเสมอสองครั้งผลงานยังคงย่ำแย่นะครับในช่วงนี้ คู่นี้ในเรื่องของสถิติ head to head เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของนาโปลีนะครับที่เหนือกว่าเจอกันสี่ครั้งเนี่ยนาโปลีเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับนาโปลีเองวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับและเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยสี่เกมติดแล้วที่พวกเขายังไม่แพ้ใคร ส่วนทางฝั่งของมอนซาเนาะฟอร์มยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ออกมาเยือนด้วยไม่น่าที่จะรอดกลับไปเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่นาโปลีได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามไปกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างปอร์โต้พบกับอาโรกาปอร์โต้เองอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนทางฝั่งของอาโรกาเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของตารางและเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลยทางฝั่งของปอร์โต้เองเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสะดุดแพ้ไปสองเก็บชัยชนะไปได้สามนะครับผลงานยังคงไม่สม่ำเสมอส่วนทางฝั่งของอาโรกาเองนะครับเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้ไปแล้วสามนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองผลงานก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของ head to head คู่นี้ก็ยังกินกันไม่ลงนะครับเจอกันสามครั้งหลังสุดเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทางฝั่งของปอร์โต้เองเกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้านเนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งและดุดันอย่างต่อเนื่อง สี่ห้า นัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยส่วนทางฝั่งของอารูกาเองนะครับเกมออกไปเล่นนอกบ้านของพวกเขาห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียววันนี้ออกมาเยือนไม่น่าที่จะรอดกลับไปเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ปอร์โต้ได้เลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ